สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะยังมีควันหลงจากเกมที่เชลซีเนี่ย พ่ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวติดตามข่าวสารในวันนี้ ทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะฮะ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา เรดเลมอนโซดา แล้วก็ล่าสุดฮะบ๊วยเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็ช่วงบ่ายใครที่มีอาการง่วงหาวหาวนอนเนี่ยนะฮะ ก็สามารถเอ่อเรียกว่าเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น ไปซื้อเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางด้านของ Suzuki ครับ มีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะ ใครกำลังมองหารถยนต์ช่วงปลายปีแบบนี้ฮะ แนะนำเลยครับ โบนัสใหญ่ให้ถึง สาม ต่อกับ Suzuki Triple Bonus Deal ครับ ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ให้คุณสูงสุดถึง สาม ต่อ ดีลจัดเต็มแบบนี้ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งฮะ ใครอยากจะไปดูฟุตบอลแบบติดขอบสนามเป็นประสบการณ์การดูฟุตบอล Premier League นะครับ ก็สองแมตช์ที่เราจะพาไปดูครับ เกมเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับลิเวอร์พูลฮะสองเกมสุดมันแบบนี้ รีบด่วนรับจำนวนจำกัดครับ โทรไปสอบถามได้เลยฮะ ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า นะครับ อ่ะ ไปว่ากันถึง บทสัมภาษณ์กันหน่อยครับ มีบทสัมภาษณ์ของริชเจมส์ครับ เปิดใจถึงความพ่ายแพ้ในเกมนัดล่าสุดครับ เขาบอกว่ามันน่าผิดหวังครับ ที่มาที่นี่และกลับไปโดยไม่มีอะไรเลย เราอาจจะโชคดีที่ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในครึ่งเวลาแรก พวกเขาพลาดจุดโทษและมีโอกาสอีกครั้งที่พวกเขาน่าจะยิงได้ในครึ่งแรกตอนที่ผมลงสนามแต่เรายังอยู่ในเกม ในการที่จะเอาชนะเกมได้เนี่ย คุณต้องคว้าโอกาส เรามีโอกาสมากมายในครึ่งแรกครับและอีก สองสาม ครั้งในครึ่งหลังเราสร้างสรรค์โอกาสได้มากมายแต่เราทำไม่ได้พวกเขาคว้าโอกาสมา สองสาม ครั้งแล้วก็ทำได้ เรารู้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่น่าทึ่งครับและการมาที่นี่คงเป็นเรื่องยาก พวกเขาไม่ได้ทำให้เราประหลาดใจ มันยากที่จะบอกว่าทำไมเราถึงแพ้แต่เราต้องเดินหน้าต่อไป เราออกไปที่นั่นเพื่อต้องการคว้าชัยชนะนะครับแต่มันก็ยังเป็นทีมอายุน้อยและเรากำลังเรียนรู้แบบเกมต่อเกมการเตรียมตัวสำหรับทุกเกม จะเหมือนกันไม่ว่าเราจะเล่นกับทีมครึ่งบนหรือครึ่งล่างในตอนนี้มันค่อนข้างยากครับแต่เรารู้ว่าเรามีความสามารถที่จะชนะทุกเกมเราต้องกลับไปทบทวนเกมครับจากนั้นเตรียมตัวสำหรับเอเวอร์ตันเราต้องเตรียมตัวให้ถูกต้องและเริ่มไต่อันดับในตาราง ขณะที่เลวายโควิลครับก็พูดถึงฟอร์มการเล่นของทีมครับเขาบอกว่าพวกเรากำลังปรับปรุงแก้ไขให้เร็วที่สุดครับ เราต้องเล่นได้สม่ำเสมอกว่านี้ ความไม่สม่ำเสมอเนี่ยอาจจะทำให้เกิดขึ้นได้กับทุกทีมไม่ว่าคุณยังรวมกันเป็นกลุ่มก้อนหรือยังมีผู้จัดการทีมอยู่ตอนนี้มันคือช่วงเปลี่ยนผ่านก็จริงครับแต่เราจะอ้างคำนี้ตลอดไปไม่ได้ พวกเราต้องปรับปรุงโดยเร็ว เริ่มกลับมาชนะเกมและเล่นฟุตบอลของเราในทุกๆเกมให้ได้ ไม่ใช่ทำได้แค่บางครั้งเท่านั้นครับเราทำทุกสิ่งที่เราต้องการได้ถ้าเราเริ่มแสดงผลการแข่งขันตามที่เราทำได้เราก็จะเริ่มเก็บคะแนนได้ ขณะเดียวกันฮะทางเลวายโควิลตั้งข้อสังเกตเรื่อง วี เอ อาร์ ครับเขาบอกว่าช่วงนี้ วี เอ อาร์ เนี่ยดูเหมือนจะมีปัญหากับผมหน่อยนะฮะผมไม่รู้ว่าทำไมผมทำอะไรให้พวกเขาบ้างในเกมเจอไบรตันเนี่ยพวกเขาก็พยายามให้จุดโทษไอ้จังหวะที่บอลโดนหน้านะฮะเมื่อผมถูกดึงโดยแม็กโทมิเน่พวกเขาก็ไม่ไม่ให้อะไรเลยฮะมันเป็นค่ำคืนที่น่าผิดหวังนะครับ ขณะที่ไซมอนจอห์นสันจากดีแอตเลติกครับบอกว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุดในความพ่ายแพ้ต่อแมนยูคือการที่เชลซีดูมั่วซั่วไร้แบบแผนสุดๆมันใกล้เคียงกับฟอร์มของทีมสมัยแฟรงค์แลมพาร์ดกลับมารับตำแหน่งกุนซือขัดตาทัพเมื่อเจ็ดเดือนก่อนมากๆนะฮะเขาบอกว่าสิ่งนี้สร้างความสงสัยสรุปแล้วว่าเชลซีเนี่ยมีพัฒนาการอะไรขึ้นบ้างนะครับโอ้นี่น่าคิดเหมือนกันนะฮะ ขณะที่นิซ่าคินเซล่าก็บอกว่าเราไม่สามารถไปโทษแฟนบอลที่เดินทาง มาเกมเยือนแมนยูไนเต็ดที่โหใส่นักเตะเชลซีได้ข้ออ้างเรื่องการได้วันพักน้อยกว่าจะโดนทดสอบตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้เลยเพราะเชลซีได้พักมากกว่าเอเวอร์ตันที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของพวกเขาในวันอาทิตย์นะครับ ขณะที่แมตต์ลอครับรายงานบอกว่าท็อดโบลี่และเบดัดเอ็กบาลีเนี่ยไม่เคยอธิบายต่อสาธารณะว่าทำไมพวกเขาไล่โทมัสทูเคิลผู้ที่พาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้กับเชลซีได้ และทำไมพวกเขาถึงปล่อยมืออย่างรวดเร็วจากแกรมพอตเตอร์นอกจากนี้ยังไม่มีการอธิบายเกี่ยวกับนโยบายการซื้อขายที่เน้นเยาวชนหรือคาดหวังอะไรจากโปเชติโน่และกับทีมอายุน้อยที่ไม่มีประสบการณ์มากนักในฤดูกาลนี้แบบชัดเจนพูดง่ายว่าไม่มีการอธิบายอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ขณะที่เดวิดออนสตีนครับพูดถึงตำแหน่งของโปเชติโน่ครับบอกว่าผมไม่แน่ใจว่าตำแหน่งของโปเชติโน่ควรถูกตั้งข้อสงสัยหรือไม่ในทางตรงกันข้ามครับผู้บริหารอาจต้องการสร้างทีมให้ดีกับเขานะครับ แต่ทุกคนรู้ดีว่าวงการฟุตบอลนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับผลลัพธ์และผมก็คาดว่าพวกเขาจะทบทวนผลงานของเขาในช่วงซัมเมอร์ ขณะที่แมตต์ลอครับบอกว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยถูกไล่ออกในอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ และทีมอยู่ห่างจากอันดับสี่ถึงสิบสองคะแนนเช่นเดียวกับโปเชติโน่ครับ ที่ตอนนี้ทำทีมอยู่อันดับที่สิบและห่างจากทีมที่จะไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกถึงสิบเอ็ดคะแนนมันดูสมเหตุสมผลที่จะตั้งคำถามกับความคาดหวังในฤดูกาลนี้ของเชลซีคืออะไร ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับบอกว่าเจ้าของทีมเชลซียังคงไว้วางใจโปเชตติโน่ไม่มีการพูดคุยเรื่องอนาคตของเขาครับพวกเขารอให้ผู้เล่นที่ดีอย่างเอ็นคุนคูกลับมารวมถึงผู้เล่นอย่างชิเวลโบรยาลาเวียเพื่อที่จะให้โอกาสโปเชตติโน่ในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เชลซียังคงเชื่อว่าโปเชตติโน่คือคนที่ใช่สำหรับโปรเจกต์ในระยะยาวนะครับ ขณะที่ไซมอนจอห์นสันครับก็ออกมาบอกว่า ครั้งสุดท้ายที่เชลซีไม่มีภาระลงเล่นในฟุตบอลยุโรปเนี่ยพวกเขาคว้าแชมป์ Premier League ได้ภายใต้การคุมทีมของคอนเต้ แม้ตอนนี้ปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะจะไม่ช่วยเชลซีเลยแต่โปเชตติโน่ก็ยังไม่แสดงเห็นว่าเขาได้ประโยชน์จากการได้โอกาสคุมทีมลงฝึกซ้อมนานขนาดนี้เลยในซีซั่นนี้ ขณะเดียวกันเขาบอกว่าถ้าเอเวอร์ตันไม่ถูกหักคะแนนเนี่ย เอเวอร์ตันจะมีอันดับที่สูงกว่าเชลซีนะครับ นอกจากนี้ฮะออปต้ารายงานบอกว่าการเซฟจุดโทษของโรเบิร์ตซานเชสในเกมล่าสุดช่วยหยุดสถิติการยิงจุดโทษได้ติดต่อกัน สามสิบสอง ครั้งของทุกทีมใน Premier League รวมกันนะครับ ขณะที่ข่าวซื้อขายย้ายทีมมาฟุตเมอร์คาโต้รายงานว่ารยานแชกี้เนี่ยผิดหวังกับลียงครับตอนนี้เขาสามารถย้ายทีมได้แล้วในเดือนมกราคมด้วยค่าตัวเพียง สิบเจ็ด ล้านปอนด์แต่เชลซีและเวสต์แฮมยังไม่ได้ให้ความสนใจในดีลนี้นะครับ ขณะที่ฟุตเมอร์คาโต้บอกว่าลียงเองก็เปิดกว้างมากๆในการขายรยานแชกี้กองหน้าฝรั่งเศสวัย ยี่สิบ ปีออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้โดยนักเตะเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีและเวสต์แฮม ไนตี้มินส์ครับรายงานบอกว่าไมค์เมยองครับประตูวัย ยี่สิบแปด ปียังคงพิจารณาทางเลือกของตัวเองอยู่หลังจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเอซีมิลานหยุดชะงักลงโดยตอนนี้มีเชลซีบาเยิร์นมิวนิกและเปแอสเชครับที่กำลังจับตาดูสถานการณ์นี้อยู่นะครับ อ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับในช่วงของ Blues Today นะครับเพื่อนๆคิดอย่างไรกับอนาคตของโปเชตติโน่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าเดี๋ยววันนี้เจอกันนะฮะกับทางสิงห์บลูคาเฟ่ครับเวลาสองทุ่มฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ